สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าน่าขบคิดมาก ๆ เลยเกี่ยวกับ Ripple และก็กลตสหรัฐหรือ เอส อี ซี ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบมีมุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะฟังดู เอ๊ะจริงหรอ อะไรแบบนี้เลยนะคะ
ครับ คือมันมีนักวิเคราะห์คนหนึ่งชื่อ Pumpius อะครับ เขาเสนอทฤษฎีที่เอ่ออาจจะฟังดูสวนกระแสหน่อย เขาเชื่อว่าการต่อสู้ทางกฎหมายที่เราเห็นกันอยู่นี่นะฮะ ระหว่าง Ripple กับ เอส อี ซี เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่การสู้คดีธรรมดาธรรมดา แต่อาจจะเป็นเหมือนเอ่อม่านควัน
อืม ม่านควัน
<laughs> ใช่ครับ หรือเป็นกลยุทธ์ที่มันซับซ้อนกว่านั้น เพื่อซ่อนเป้าหมายที่ใหญ่กว่ามาก ๆ คือการที่ Ripple เนี่ยกำลังสร้างเครือข่ายการเงินดิจิทัลให้รัฐบาลสหรัฐเลย โดยใช้ XRPL
โอ้โห อันนี้คือพลิกความเข้าใจเดิมๆเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่เราจะมองว่า Ripple เนี่ยมาเพื่อท้าทายระบบเก่า แต่ทฤษฎีนี้กลับมองว่าเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างระบบใหม่ให้รัฐตั้งแต่แรกเลย
น่าสนใจมากครับ ลองมาดูสิ่งที่เขาใช้อ้างอิงกันหน่อยไหมครับ เขาชี้ไปที่ตัวเทคโนโลยี XRPL เองเลยนะ คือเขาบอกว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อเออสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ธนาคาร องค์กร ไม่ใช่แบบรายย่อยอย่างเราๆ ท่าน
ใช่ค่ะ สังเกตจากค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก ๆ โอนก็เร็วเกือบจะทันที แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง อันนี้เป็นมาตรฐานที่สถาบันการเงินทั่วโลกกำลังจะใช้กันแล้ว
ๆ ถูกต้องครับ และไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะฮะ ยังมีเรื่องเออความร่วมมือต่างๆ อีก
อืม อย่างเช่น
การที่เขาไปร่วมทดสอบกับเฟดธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็มีธนาคารกลางอีกหลายประเทศเลยนะ
ค่ะ ที่จำได้ก็มีภูฏาน ปาเลา
มอนเตเนโกรก็ด้วยครับ และยังมีการสร้าง corridor ชำระเงินในตะวันออกกลางเอเชียอีก
แล้วก็ partner อย่าง บี เอ็น วาย Mellon นี้ก็ถือว่าเป็นสถาบันการเงินใหญ่ ที่ใกล้ชิดภาครัฐพอสมควรเลยนะคะ
ครับ พอเอาทั้งหมดมารวมกัน มันก็เลยดูเหมือนว่า Ripple กำลังค่อยๆ วางโครงสร้างพื้นฐานแบบเป็นระบบมากๆ ไม่เหมือนสตาร์ทอัพที่เอ่อแค่ต้องการจะมา disrupt ระบบเดิมเฉยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันดูเป็นการขยายอิทธิพลหรือการเตรียมพร้อมที่สอดคล้องกับสิ่งที่ระบบการเงินแบบเดิมต้องการ เพื่อจะอัปเกรดตัวเองมากกว่า
ทีนี้มาถึงประเด็นม่านควันที่ว่าคดี เอส อี ซี ใช้เบี่ยงเบนความสนใจ อันนี้น่าสนใจมากครับ คือ Pumpius เขาอ้างว่าระหว่างที่คดีกำลังดำเนินไปเนี่ย Ripple ไม่ได้หยุดนะฮะ เขาไปเซ็นสัญญา
อ๋อเหรอคะ
ครับ เซ็นสัญญากับสถาบันการเงินต่างๆ เนี่ยเขาว่ากันว่าเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฉบับแล้ว
โหเยอะมาก
เยอะมากครับ แล้วหลายอันเป็น เอ็น ดี เอ คือไม่เปิดเผยข้อมูลโดยเฉพาะกับพวก partner ต่างประเทศ
อืม แสดงว่าตามแนวคิดนี้คือเขาไม่ได้หนีออกนอกประเทศเพราะคดี แแต่ไปสร้างเครือข่ายรอไว้ก่อน พอข้างนอกพร้อมแล้วค่อยกลับมาลุยในสหรัฐอะไรแบบนี้หรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือสร้างฐานต่างประเทศให้แน่นปึกก่อน แล้วค่อยกลับมายึดเอ่อตลาดในสหรัฐ
แล้วเป้าหมายสูงสุดหรือที่เขาเรียกว่า end game ของเรื่องนี้ล่ะคะ คืออะไร
เขาพูดถึง สอง เรื่องหลักๆ ครับ หนึ่ง คือเรื่อง stablecoin ของ Ripple เอง ที่ชื่อ อาร์ แอล ยู เอส ดี
อ๋อ อาร์ แอล ยู เอส ดี ที่เคยมีข่าวออกมา
ใช่ครับ ตัวนี้จะผูกกับดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ดำเนินการผ่านสถาบันที่เอ่อได้รับการรับรองในสหรัฐด้วย ก็เป็นไปได้ว่าตัวนี้อาจจะใช้ในประเทศ ส่วน XRP ก็ใช้โอนข้ามประเทศไป
ก็น่าสนใจนะคะ เป็นการแบ่งหน้าที่กันไป
ครับเลขประเด็นหนึ่ง อันนี้อาจจะมองไปไกลหน่อย คือเขาบอกว่าพอระบบมันโอนเงินได้ดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะขยายไปสู่การโอนสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ได้อีก
เช่นอะไรคะ
เช่น พวกข้อมูลที่แปลงเป็นดิจิทัล อย่างเอ่อข้อมูล ดี เอ็น เอ ข้อมูลชีวภาพอะไรแบบนี้ครับ
โห อันนี้ไปไกลมากเลยนะคะ มันทำให้เกิดคำถามเลยว่า หรือนี่จะเป็นการปูทางไปสู่ระบบจัดการข้อมูลส่วนบุคคลแบบใหม่ ที่มี XRPL เป็นแกนกลางหรือเปล่า
ใช่ครับ ซึ่งพอกลับมาดูข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ย แม้ทฤษฎีนี้จะดูแบบว่าสุดโต่งไปนิดนึง
ค่ะ ก็ฟังดูเหมือนทฤษฎีสมคบคิดนิด
ใช่ครับ แต่หลายๆจุดมันก็มีข้อมูลสนับสนุนจริง ๆ นะ ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เขาทำ เรื่องมาตรฐาน ไอ เอส โอ เรื่อง partner
ๆ ค่ะ รวมถึงเรื่อง อาร์ แอล ยู เอส ดี กับสัญญา เอ็น ดี เอ จำนวนมากที่เซ็นไปเงียบ ๆ ด้วย มันก็ชวนให้คิดว่าแผนอาจจะใหญ่กว่าแค่เรื่องคดีจริง ๆ ถ้า XRPL ได้รับการยอมรับจากภาครัฐจริง ๆ มันก็มีโอกาสเป็นแกนหลักของระบบการเงินยุคหน้าได้เลยนะคะ
นั่นสิครับ ซึ่งมันก็พาเรากลับมาสู่คำถามสำคัญที่เอ่อน่าคิดมาก ๆ เลย
ค่ะ คือถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว สรุปว่า Ripple เป็นใครกันแน่ เขาเป็นนักสู้ที่จะมาปลดแอกเราจากระบบเก่า หรือว่าจริง ๆ แล้วเขาคือผู้สร้างระบบใหม่ที่อาจจะผูกกับภาครัฐยิ่งกว่าเดิมกันแน่
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมาก ๆ ครับ ก็อยากชวนผู้ฟังผู้ชมลองเอาข้อมูลมุมมองวันนี้ไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม ถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto New ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารบทวิเคราะห์ดีๆ ในโลกคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ